ถ้าถามว่ารถ Everest ตอนนี้นะคะ สุดรุ่นไหนต้องยกให้กับ Everest Platinum เครื่อง 3.0 V6 ค่ะ และก็คันนี้นะ แต่งจัดเต็มสมกับรุ่นท็อปสุดเลยนะคะสำหรับรุ่น Everest Platinum นะคะ เป็นเครื่อง 3.0 6 สูบค่ะ แรงม้า 250 แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะคะ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ พร้อมกับระบบขับ 4 แบบอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับคันนี้ใส่ชุดแต่งจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวเบลพาดูอุปกรณ์ตกแต่งของคันนี้กันค่ะสำหรับในส่วนของตัวด้านหน้าคันนี้นะคะ กระจังหน้านี้เนี่ยเราเปลี่ยนนะคะ มองผ่านๆเนี่ยเหมือนกระจังหน้าเดิมนะ แต่คันนี้เราใส่เป็นกระจังหน้าเขาเรียกว่า Predator ค่ะ ตัวกระจังหน้า Predator เนี่ยเขามีไฟนะคะ เป็นไฟ LED สีขาวนะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวกระจังด้านหน้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังเนี่ยเขามีระบบกล้อง 360 องศาค่ะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยของรุ่น Platinum นะ มีความพรีเมียมสุดๆนะคะ ระบบความปลอดภัยมีการเตือนการชนด้านหน้ากล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นแบบ Matrix LED ค่ะ เพิ่มความสว่างในการขับขี่ ปรับลำแสงอัตโนมัติด้วย ในส่วนของตัวชุดแต่งด้านล่างข้างล่างนะคะ อันนี้เราก็ใส่เป็นชุดแต่ง AKC V2 ค่ะ ตัว AKC V2 เนี่ยเขาจะมีความพรีเมียมในส่วนของตัวชุดแต่งนะ จะมีลักษณะตัวชุดแต่งที่ติดเต็มกันชนด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อด้านข้างด้วย อันนี้คืออยู่ในเซ็ตของ AKC เลย คิ้วซุ้มล้ออันนี้นะคะ ก็จะมีมิติที่มีขนาด 6 นิ้ว แต่เขาออกแบบมาให้มันเรียบเนียนไปกับตัวคิ้วซุ้มล้อค่ะ ก็เพิ่มมิติแต่ยังคงความ slim ของตัวชุดแต่งค่ะ ช่วงล่างคันนี้เนี่ยเดิมๆ Everest Platinum นะคะ เขาเป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นะคะ แต่คันนี้เราเปลี่ยนใหม่ค่ะ จัดทรงโหลดโดยการเปลี่ยนโช้คนะคะ เป็น Profender OEM 2.5 รุ่นท็อปสุดเลย ได้ในเรื่องของกระบอกโช้คที่ใหญ่ขึ้น ได้สปริงชุดใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สามารถปรับความนุ่มหนืดได้ถึง 8 ระดับค่ะ แล้วก็ล้อยางเนี่ย นอกจากล้อยางนะคะ เราก็มีการเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ เลือกใช้เป็นยาง Toyo All Terrain ค่ะ ซึ่งสเปคของยางเนี่ยก็จะเป็นไซส์ที่ยอดนิยมเลยสำหรับ Everest นะคะ ก็คือ 275 55R 20 ค่ะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เราก็เลือกใช้เป็นแบรนด์ของ Ori ค่ะ ซึ่งในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำเงานะคะ แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ยอดนิยมนะคะ ล้อก็เป็นล้อเบาด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนชุดเบรกค่ะ เป็นรุ่น 20Z นะคะ ขนาดจานด้านหน้าอยู่ที่ 405 นะคะ เป็นขนาด 6 pot ด้านหลังเป็นขนาด 404 pot ค่ะ ตรงกลางเราเลือกเป็น hub สีดำนะคะ ในส่วนของตัวปั๊มเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้ อย่างคันนี้เนี่ยก็ custom ตัวปั๊มนะคะ เป็นสีเทานะ ก็คุมโทนกับตัวรถค่ะ สำหรับตัว V6 นะคะเขาก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือตัวแก้มข้างเนี่ยจะมีสัญลักษณ์คำว่า V6 แบบนี้นะคะ ก็บ่งบอกได้เลยว่าคันนี้คือรุ่น V6 นั่นเองค่ะ ด้านข้างเนี่ยบันไดข้างคันนี้เขาก็เปลี่ยนด้วยนะคะ เพื่อความพรีเมียมกับตัวรถนะ เปลี่ยนเป็นบันไดข้าง Power Step ค่ะของ Hamer นะ อันนี้ก็จะมีไฟ RGB ด้วยนะคะสำหรับไฟเนี่ยเราสามารถเลือกโทนสีได้ค่ะ อยากให้เป็นสีสลับนะคะ หรืออยากได้เป็นโทนสีแบบสีเดียว ก็สามารถเลือกได้ผ่านแอปพลิเคชันเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยราวหลังคาของรุ่น Platinum นะคะเขาก็ออกแบบมาให้เป็นราวหลังคาแบบยกตัวนะคะ เพื่อรองรับการใช้งานเวลาที่เราต้องการเดินทางผจญภัยออกท่องเที่ยวนะคะสำหรับมีการวางถาด rack เพิ่มเติมเนี่ยก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟท้าย เห็นไฟท้ายอันนี้ไหมคะ อันนี้เราเปลี่ยนไฟท้ายทั้งโคมเลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ tube LED นะคะ เป็นแบบ Full LED นะ ก็จะมีลักษณะไฟที่ติดเต็มคาดยาวนะคะ ก็สวยงามสะดุดตามากๆนะคะ แต่ไฟไม่แยงตาเลยนะ ไฟเนี่ยค่อนข้างจะนวลตามากๆค่ะ ด้านล่างค่ะ ชุดแต่ง AKC นะคะ ก็จะเป็น V2 นะ ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะสำหรับฝาท้ายเนี่ยก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เบาะแถวหลังก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึงค่ะสำหรับด้านในของรุ่น Platinum นะคะ ตัวเบาะเนี่ยเขาออกแบบมาให้มันพรีเมียมนะคะ เป็นวัสดุหนังแบบพรีเมียมนะคะ ก็จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ด้านในเนี่ยนอกจากพวงมาลัยนะคะ จะมีพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็ยังเป็นระบบ Cruise Control ที่เป็น Stop and Go นะคะ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ขนาด 12 นิ้ว จอกลาง 12 นิ้วนะคะ แล้วก็มีระบบ Sync 4A ในเรื่องของการรับประกันนะคะ รถ Ford เรารับประกันอยู่ที่ 5 ปี 150,000 กิโลนะคะ แล้วก็สามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศนะคะ การเช็คระยะก็สามารถนัดหมายผ่านแอปพลิเคชัน Ford Plus ได้เลยสะดวกสบายมากๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากออกรถและแต่งหล่อแบบนี้นะคะ สามารถโทรหาเบอร์ 0946951429 มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ พร้อมส่งรถถึงหน้าบ้านสำหรับวันนี้ขอฝากคลิปหล่อๆรถคันนี้ไว้แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ